เก้า มาเราอยู่บ้านเฉยๆ ก็เลยเข้ามาเรียนรู้สู่บนโลกออนไลน์นะคะ ก็มาเรียนกับครูกับโค้ชหลายๆท่านนะคะ นี่คือจุดเปลี่ยนนะคะ ครั้งแรกพอเราเข้ามาสู่บนโลกออนไลน์เราก็เริ่มค่ะ อาจารย์ก็ได้เริ่มไลฟ์สดนะคะ ทุกวันค่ะ ตอนนั้นไลฟ์สดทุกวัน ซื้อ ซื้อไฟโดนัทมา แล้วก็ไลฟ์สดทุกวันนะคะ ไลฟ์สดเกี่ยวกับเรื่องการเตรียมตัวเข้าสู่โลกอาชีพนะคะ ไลฟ์เกี่ยวกับการพัฒนาคนพัฒนาการเราไลฟ์กันทุกวันทุกวันทุกวัน จนกระทั่งปัจจุบันนะคะ พอไลฟ์เสร็จก็ตั้งสร้างเพจ สร้างเพจ แล้วก็เรียนการปั้นเพจ เรียนครูโค้ชหลายๆครูนะ แล้วก็ศึกษาหาความรู้ค่ะ แล้วก็คุยเรื่องธุรกิจสู่เรียน แล้วก็คุยว่าแต่ละท่านเนี่ยจะต้องเรียนรู้อะไรบ้าง ก้าวแรกสู่โลกอาชีพต้องรู้สี่ทักษะอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ก็อธิบายบรรยายทุกวันทุกวันทุกวัน จนกระทั่งมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็ได้ไปเรียนการสอนเป็นเป็นครูเป็นเทรนเนอร์บนโลกออนไลน์นะคะ ก็เลยได้เรียนกับโค้ชโอป้า เราก็ถามว่าวิธีการเปิดคอร์สทำยังไง เราก็ได้เทคนิคตรงนั้นมา funnel อะไรต่างๆที่โค้ชสอน อาจารย์ก็ได้ได้เริ่มเข้ามาสอนตัดต่อวิดีโอด้วยมือถือ สอน TikTok แบบนี้นะคะ หลายๆอย่างสอนให้คนที่อายุมากๆ อายุ ห้าสิบ ขึ้นไป บางท่านก็ สี่สิบ ปีก็มาเรียน ห้าสิบ ขึ้นไป หกสิบ เจ็ดสิบ นะคะ เรียนเกือบ แปดสิบ ก็มีนะคะ ที่อาจารย์สอน แล้วก็จบไปหลายๆรุ่นแล้ว เขาก็มีความชอบพึงพอใจนะคะ เพราะฉะนั้นทุกท่านเลยที่เข้ามาสู่บนโลกออนไลน์ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าเราจะไม่รู้จะเริ่มยังไง นี่คือเทคนิคอาจารย์ได้เริ่มคือไลฟ์ไปทุกวัน ไลฟ์ออกหน้ากล้องทุกวันให้เป็นเวลาสมมุติ เก้าโมงเช้าก็ เก้าโมงเช้า คุยเรื่องสุขภาพก็สุขภาพไป วันนี้เอาสุขภาพ สุขภาพด้านอาหารเสริมของเราผลิตภัณฑ์ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่เวียนกันไปทั้งหมด แล้วก็เอาคนแต่ละคนเนี่ยตัวอย่างกรณีศึกษามาเล่าให้สู่กันฟัง เราก็สามารถที่จะคุยกับผู้ชมได้ทุกวันนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ให้ทุกท่านที่เพิ่งเข้ามานะคะ จะก้าวสู่โลกออนไลน์เนี่ยทำแบบไหนอาจารย์นันก็เล่าให้ฟังเพื่อให้ท่านเอาเป็นบรรทัดฐาน พออาจารย์นันก้าวมาสู่โลกออนไลน์แล้วสร้างรายได้ เราก็เออมีรายได้ด้วยนะคะ รายได้จากการเปิดคอร์ส แล้วก็รายได้จาก TikTok รายได้อะไร นี่ก็ หกหลักแล้วนะคะ รายได้ได้หกหลักแล้ว เราก็น่าจะดีไม่ใช่เหรอคะ ในเมื่อเรา เสริมสร้างอาชีพอีกอาชีพหนึ่ง ใครที่มีอาชีพเดิมอยู่แล้ว เราสร้างด้วยโลกออนไลน์อีกทางหนึ่ง แล้วก็ควบคู่กันไป แล้วท่านก็จะ มีเงินอีกกระเป๋าหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะได้ทำให้วงล้อชีวิตของเรามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในวงล้อ ถ้าการเงินดีอะไรอะไรก็ดีหมดละค่ะ เราสามารถที่จะจับจ่ายใช้สอยซื้ออะไรอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่เริ่มเริ่มเลยค่ะ ไม่ต้องไปมองตาคนดู ไม่ต้องไปคิดกังวลจะไม่มีคนดู ไม่ต้องคิดว่าฉันทำไม่เป็น ไม่มีใครเป็นมาก่อน จะเริ่มจากศูนย์มาตลอดนะคะ เราจะต้องรู้ขั้นตอนการเรียนรู้ก็คือหนึ่งฉันไม่รู้อะไร นี่คือขั้นตอนการเรียนรู้ ฉันไม่รู้อะไรต้องเขียนมาให้หมดเลย สอง แล้วฉันจะไปถามใคร ฉัน ฉันรู้แล้วว่าฉันไม่รู้อะไรเนี่ย ฉันจะไปถามใคร สาม เราก็ไปถามผู้รู้หรือเปิดตำราหรือไปเรียนนะคะ สี่ ทำซ้ำๆ ทำสม่ำเสมอ ทำจนกว่า จะได้ผลลัพธ์ ทำจนกว่าที่จะออโต้ จนกว่าจะเป็นมัน นี่แหละเราก็เกิดกระบวนการเรียนรู้ พอเรียนรู้แล้วมันก็ชำนาญนะคะ จุดเริ่มต้นเราต้องคิดว่าอย่าไปคิดว่าคนที่เข้ามาก่อนเราเขาเก่งกว่าไม่ใช่ค่ะ เพราะเขามาก่อน แต่เราเพิ่งเริ่มเข้ามาเราก็ต้องค่อยๆไต่เต้าไปแล้วเราก็จะเก่งเหมือนเขาเองนะคะสำหรับวันนี้ใครชอบเขียนว่าชอบใครเห็นว่ามีประโยชน์เขียนว่ามีประโยชน์สำหรับ อาจารย์นันท์จักรวาล เทรนเนอร์จักรวาล มาสเตอร์ เอ็น แอล พี ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ อย่าง อันนี้